สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับลาล่านะคะ กับ Yoga with LaLa ค่ะ วันนี้วันที่ หก แล้วนะคะ กับ Yoga Challenge นะคะ Morning Yoga ของลาล่านะคะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศมาลดีฟอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยลาล่าก็จะมีท่านะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ ให้เพื่อนๆ ยืดเส้นยืดสายนะคะ พร้อมที่จะเริ่มรับวันใหม่กันนะคะ ไม่พูดมากละ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกสำหรับ Day หก วันที่ หก แล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยืดเส้นยืดสายกันเลยนะคะ วันนี้จะเริ่มที่หัวไหล่ก็แตะมือ มือแตะไม่ใช่แตะมือ เอามือแตะแล้วก็หมุนไหล่ไปด้านหลังค่ะ ช้าๆเลยนะคะ ห้ารอบก็พอเนาะ สบายๆนะคะ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องรีบอะไร กลับมาอีกด้านหนึ่งห้ารอบค่ะ เราวอร์มกล้ามเนื้อกันเฉยๆนะคะ โยคะยามเช้าเนี่ยไม่ต้องเน้นเหยียดสุดยืดสุดเนาะ ก็ให้ร่างกายมันได้วอร์มก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับข้อมือข้อไม้ค่ะ เพราะหลังจากที่เราตื่นนอนเนี่ยเส้นมันยังยืดไม่ได้นะคะ มันยังยึดมันยังนอนตะแคงบ้าง นอนคว่ำบ้าง นอนหงายบ้าง มันก็อาจจะยึดนิดนึง เราก็เน้นนะคะสะบัดข้อมือก่อน เน้นให้แบบว่าให้มัน เรียกกระตุ้นกล้ามเนื้อละกันนะคะ ให้มันตื่นตัวพร้อมที่จะทำงานนะคะ อ้าว โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพอไหลปุ๊บนะคะ คนไหนที่ฝึกโยคะกับลาล่าจะรู้เลย วอร์มไหล่ วอร์มข้อมือ เดี๋ยวเราไปคอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปยืดอย่างอื่นกันนะคะ หันหน้าไปด้านขวาค่ะ ช้าๆ หันกลับตรงกลางนะคะ คนไหนบาดเจ็บที่คอช้าๆนะคะ ไปทางซ้ายค่ะ กลับตรงกลางนะคะ เงยหน้าขึ้นช้าๆนะคะ นิดเดียว และก้มหน้าลงช้าๆค่ะ เงยหน้ากลับตรงกลางนะคะ แล้วไปท่าแคทคาวเลยค่ะ มือกดพื้นนะคะ ความกว้างเนี่ยอยู่ประมาณไหล่พอ ปลายเท้าราบค่ะ หัวเข่าก็กว้างประมาณสะโพกนะคะ อยากให้เพื่อนๆเช็คท่าให้ดีนะคะ เพราะท่านี้ดูเหมือนง่าย แต่คนทำผิดเยอะมากเลยนะ อ่ะ มา หายใจเข้าค่ะ แอนหลังลงเงยหน้าขึ้น หายใจออกเขมวท้อง โก่งหลังขึ้นให้สูงนะคะ ปล่อยศีรษะสบายๆ สักสามรอบค่ะ ตามลมหายใจตัวเองเลยค่ะ คนไหนทำครบแล้วเนี่ยหมอบเป็นท่าเด็กเลยนะคะ นั่งทับส้นเท้าไปนะคะ ขยับให้ปลายเท้าชิดกันนะคะ วางก้นไปบนส้นเท้า ผ่อนคลายหัวไหล่ให้สบายๆค่ะ ค่อยๆยกหน้าผากขึ้นมานะคะ กลับมาที่ท่าแคทคาวอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้เราจะยืดขาด้านขวาไปด้านหลังนะคะ สุดขา อือหือ เกือบตกเลย แล้วก็ยืดแขนซ้ายไปค่ะ หายใจเข้า ยกขาขึ้นมา หายใจออกเขม่าท้อง เอาศอกมาชนเข่านะคะ ศอกซ้ายกับเข่าขวานะ หายใจเข้ายืดค่ะ หายใจออกเขม่าท้องค่ะ ศอกชนเข่านะคะ โก่งหลังนิดนึง หายใจเข้ายืด หายใจออกค่ะ เขม่าท้องค่ะ หายใจเข้ายืดขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และหายใจออกวางแขนลงวางขาลงแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ยืดขาซ้ายไป แขนขวายืดไปค่ะ หายใจเข้ายกขาขึ้นมา หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ เฟิร์มท้องนะคะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกค่ะ หายใจเข้าอีกครั้งค่ะ เหยียดแขนยืดขา หายใจออกวางมือวางเท้าลง ทีนี้นะคะดูหลังลาล่าดีๆนะคะ มือไม่ขยับ เอวหลังสะบักโก่งนะคะ ดรอปลงมาหมุน เมื่อเราหมุนเอวไปด้านขวานะคะ สักสามรอบนะคะ ทีนี้เราก็จะหมุนด้านซ้าย ปึ๊บ and เอว เขม่าท้องโก่งหลัง เมื่อเราทำท่าแคทคาวค่ะ แต่ว่าบิดเอวเนาะมาด้านข้าง ครบแล้วหมอบยืดหลังอีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ นอนคว่ำเลยนะคะ ขยับตัวนอนคว่ำเลยค่ะ ไปแบบง่ายๆอย่างนี้แหละเนาะ เพราะยังเช้าอยู่ ความกว้างของปลายเท้ากว้างประมาณสะโพกมือกดพื้นระดับไหล่นะคะ ข้อศอกหมุนไปด้านหลัง ศอกหนีบไว้หายใจเข้าค่ะ นิดเดียวพอค่ะ งอศอกไว้ หายใจออกเขม่าท้องนะคะ ค่อยๆวางหน้าผากลง ครั้งที่สองขึ้นให้สูงกว่าเดิมค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดตัวลงมา ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกแขม่วท้องนะคะ หันหน้าไปด้านขวาค่ะ มองผ่านไหล่ไป หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออกไปทางซ้าย กลับตรงกลางหายใจเข้า Child Pose ค่ะ หายใจออกนะคะ ทิ้งสะโพกลงไปที่ส้นเท้าอีกรอบนึง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ขยับตัวเองได้นะคะ หมุนไหล่ขยับได้เลย ขยับให้รู้สึกตัวเองว่าอยู่แล้วมันสบายนะคะ อ้าวยกหน้าผากขึ้นมาค่ะ ทีนี้เนี่ยให้นั่งนะคะ ชันขาด้าน ซ้ายแล้วกันเนาะ พับ พับเข่า พับเข่าซ้าย นะคะ ยืดขาด้านขวาไปค่ะ ฝนลงเม็ดปรอยๆ อย่านะวิดีโออยู่ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ สานมือ บิดไปด้านหน้า หายใจเข้ายืดหลังยืดแขนนะคะ ยกไหล่ขึ้นที่ถูเลย หายใจออกเปิดมือวาดไปด้านหลังกว้างๆค่ะ ขมแมวท้องนะคะ พับตั้งแต่ข้อต่อสะโพกเลย คนไหนจับเท้าได้จับ คนไหนมีเชือกใช้เชือกนะคะ จับไม่ถึงจับตรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆแขม่วท้องก้มตัวลงมา ถ้าคนไหนรู้สึกว่าหลังโก่งนะคะ ให้ทำแบบนี้ นะคะ เน้นให้หลังตรงแล้วอยู่แค่นี้พอนะคะ ถ้าคนไหนก้มได้ก็ก้มลงมาเลยค่ะ แต่ไม่ต้องเอาหน้าผากไปแตะที่ขานะคะ มองที่หน้าแข้งไว้ หายใจเข้ายกหลังขึ้นค่ะ ท่านี้ลาล่าชอบมาก กางแขน เอ้ย แขนที่ไหนมือ วางไว้ข้างหลังค่ะ ห่างจากก้นเราเนี่ยหนึ่งฝ่ามือนะคะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ เท้าเข่ามืออยู่แค่นี้ แอนหลังค่ะ เปิดอกเปิดไหล่ไปด้านหลัง หันมาด้านข้างนิดนึง ปลายเท้าเหยียบไว้นะคะ ลดตัวลงช้าๆค่ะ วางสะโพกลงมา เปลี่ยนข้างนะคะ เดี๋ยวจะทำเหมือนเดิมเลยคนละข้างนะคะ ปรับท่าให้ดี สานมือค่ะ หายใจเข้าบิดแขนออกนะคะ นั่งหลังตรงนะ ยกหัวไหล่ขึ้นมา หายใจออกค่ะ เปิดไหล่ไปด้านหลัง อืม ก้มลงเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับตรงไหนได้จับ อย่าจับแล้วหลังโก่งแบบนี้นะคะ ถ้าหลังโก่งจับตรงนี้เรายืดหลังมาดีกว่า แค่นี้พอนะ ลองดูนะคะ ทำเท่าที่ไหวฟังร่างกายตัวเองอย่าฝืนนะคะ ยกอกขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ กางนิ้วมือเลยค่ะ วางไว้ห่างจากก้นเรา ฝ่ามือหนึ่งยกสะโพกค่ะ เปิดหลังยื่น หันไปมองด้านข้างนะคะ บิดเอวหน่อย อ้าว วางสะโพกลงมาค่ะ ยืดขาออกด้านหน้าสองข้างเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สานมือแล้วหายใจเข้ายกหัวไหล่อีกรอบหนึ่ง หายใจออกเปิดแขนค่ะ จับเลยที่เท้าจับตรงไหนก็ได้จับแล้วก้มลงมาเท่าที่ไหวนะคะ ยกหลังขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกคลายท่าค่ะ อ้าวมา เดี๋ยวจะให้นอนหงายเลยค่ะ วันที่หกจะเป็นอะไรที่ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันที่เจ็ดจะใส่ท่ายืนให้นะ อ่ะ วางหลังลงนะคะ เวลาล้มตัวนอนก็เกร็งหน้าท้องไว้นิดนึง มือกอดเข่าเลยค่ะ แล้วค่อยๆขยับซ้ายขวานะคะ ทีนี้ยกขาด้านขวาขึ้นมาค่ะ เก้าสิบ องศานะคะ มือกอดเข่าซ้ายไว้หายใจเข้า หายใจออกเตะขาลงมานะคะ ไม่แตะพื้น หายใจเข้ายก หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออก อีกรอบหนึ่งหายใจเข้า และหายใจออกลดลงนะคะ โอเค เปลี่ยนข้างเลยค่ะ เปลี่ยนแบบง่ายๆนี่แหละ ยกขาซ้ายขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกเตะขาลงค่ะ เฟิร์มท้องไว้หายใจเข้ายก หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ฝนตกแล้ว หายใจเข้ายกขาค่ะ หายใจออกวางขาลงนะคะ อ้าว ทีนี้เอาขาประกบกันนะคะ เปิดเข่าแยกออกนะคะ คนไหนที่รู้สึกว่ามันตึงมาก เอาหมอนมารองไว้นะคะ ที่เข่าใต้เข่าเราเนาะ คนไหนเปิดได้เปิดเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ค้างท่าไว้นิดนึง มือประกบกันนะคะ ล็อกหัวแม่มือไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดไหล่ ยกไหล่ให้ติดหูเลยค่ะ ยืดหลังนะคะ เฟิร์มท้องนะคะ ขยับขยับตัวให้ดีหน่อยนะ หายใจออกแล้วคลายไหล่ลงมาค่ะ แล้วหายใจเข้ายืดไหล่ให้ชิดหูอีกครั้งหนึ่ง อย่าเกร็งมากนะคะ ยกหน้าท้องเขมวท้องลงไป หายใจออกค่ะ ครั้งสุดท้ายหายใจเข้าอย่าให้หลังแอ่นนะคะ หลังติดพื้นไว้หน่อย อ้าว หายใจออกคลายท่านะคะ กางแขนเลยค่ะ ชันเข่าไว้ทั้งสองข้างนะคะ หายใจเข้าลึกก่อน หายใจออกพับเข่าไปทางด้านขวา หันหน้าไปทางด้านซ้าย ค้างท่าหายใจเข้าออกไว้นะ ครับตรงกลางหายใจเข้าค่ะ หายใจออกหันไปด้านซ้าย ขาบิดไปซ้ายหน้าหันมาทางขวานะคะ หายใจเข้ากับตรงกลางนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นท่า Happy Baby แล้วนะคะ ลาล่าใส่ขาสั้นด้วยขอโทษทีนะคะ มาทะเล มันไม่มีขายาว เขมวท้องลงไปนิดนึง เปิดขาออกกดขาลงมานะคะ Happy Baby ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วค่อยๆค่ะ เอียงซ้ายขวาก็ได้ คนไหนไม่ถนัด Happy Baby ก็กอดเข่าเลยค่ะ แล้วก็ ขยับเข่านะคะ ซ้ายขวา เออไม่ใช่สิ กลิ้งนวดหลังซ้ายขวานะคะ ต่อไปก็ พับเข่านะคะ มือกอดเข่าแล้วก็ขยับซ้ายขวาค่ะ ทีนี้นะคะดูดีๆนะ เอามือนะคะ จับไว้ใต้เข่า เดี๋ยวลาล่าจะใช้กำลังหน้าท้องนะคะ แล้วกิ้งลุกขึ้นมา แล้วกิ้งกลับไปโดยการงอหลังนะคะ แขมวท้องไว้นะ อ้าว สปริงตัวช้าๆค่ะ ทีนี้หลังงอค่ะ ลงไป แขมวท้องค่ะ หนึ่ง เอาใหม่นะ สอง โก่งหลังนะคะ เติมท้องเวลาขึ้น อ้าว พอแล้วค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ สะบัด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 ขานิดนึง พับขาด้านขวาก่อน มือขวาอ้อมไปจับเท้า จับไม่ได้ไปหาเชือกมาพันนะคะ พันแล้วก็จับเชือกเลย คนไหนจับถึงเท้าได้ก็โอเคเลยค่ะ ยืดหลังหายใจเข้าลึก หายใจออกเนี่ยเอามือซ้ายกดเข่าขวาลงไปแล้วบิดลำตัวไปทางด้านขวาค่ะ หายใจเข้ากับตรงกลางนะคะ แล้วทีนี้ค่อยๆนะคะ งอเข่าด้านขวา แขมวท้องยืดหลังบีบเข่านะคะ กอดเข้ามาให้ใกล้ตัวที่สุดเลย เท่าที่ไหวแต่ไม่ต้องเกร็งนะ เอาขาวางลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ พับขาด้านซ้าย มือซ้ายอ้อมไปค่ะ จับที่เท้า โอ้ยหนีบผมตัวเอง <laughs> ห้าวโอเคนะ ยืดหลังตรงโอ้ยหนีบผมตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ มือขวากดเข่าซ้ายไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดหลังก่อน หายใจออกแขมวท้องบิดไปด้านซ้ายนะคะ บิดหน้าไปด้านซ้าย หันไปด้านซ้ายก่อน หายใจเข้านะคะ กลับตรงกลาง แล้วก็คลายท่า ทีนี้นะคะ งอเข่าซ้าย เอามือสองข้างกอดเข่าเข้ามาในขณะเดียวกันแขมวท้องแล้วยืดอกค้างไว้นิดนึง อ้าว คลายค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ยืดคอบ่าไหล่แล้วก็จบแล้วเนาะ วันที่หกนะคะ เห็นไหมคะ เป็น sequence ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะ เหยียดแขนด้านซ้ายนะคะ ให้อยู่ประมาณเดียวกับระดับของหัวไหล่นะคะ แบบนี้ ปลายนิ้วมืออย่าเพิ่งกระดกนะคะ ยื่นออกไปแบบนี้ก่อนนะ มือขวาจับไว้ที่เหนือหูด้านซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆกดลงนะคะ มาที่ไหล่ข้างขวาเบาๆ ทีนี้กระดกปลายนิ้วมือขึ้นมา แล้วกางนิ้วออกค่ะ อ้าว ยกศีรษะขึ้นกับตรงกลางคลายมือลงนะคะ แล้วลดมือลงช้าๆ โอเคนะคะ เปลี่ยนข้างนะ เหมือนเดิมเลย แขนขวาระดับไหล่นะคะ มือซ้ายกดพื้น เออ กดพื้น มือซ้ายวางไว้ที่เหนือหูด้านขวานะคะ หายใจเข้าก่อน แล้วหายใจออกค่ะ กดลงมาช้าๆนะคะ เบาๆนะ แล้วค่อยๆกระดกปลายนิ้วมือตามนะคะ กางนิ้วออกมา อ้าว ค่อยๆคลายนะคะ และลดมือลง ง่ายไหม โอเคเนาะ อ่ะ นั่งสมาธิแล้วค่ะ ท่าสุดท้ายของเรา จบด้วยการ meditation นะคะ นั่งสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ ปรับหลังให้ตรงนะคะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ดีๆนะ นั่งสบายๆค่ะ หลับตาแล้วส่งพลังงาน ไปให้ใครก็ได้เป็นพลังงานดีๆนะคะ เพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีมากเลยค่ะ โดยการที่มาดูแลร่างกายฝึกโยคะนะคะ อยู่กับจิตกับใจของตัวเองเนาะ เคลื่อนไหวไปกับลมหายใจนะคะ ในขณะฝึกทุกคนจะไม่คิดเรื่องอื่นเลย นอกจากจิตใจกำลังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการยกขาเหยียดแขนนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราโฟกัสนะคะ แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรมากวนใจเนาะ เพราะฉะนั้นการฝึกโยคะเนี่ยก็เป็นการบำบัดจิตได้ดีทางหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ลาล่าหวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะได้รับพลังงานที่ดีนะคะ ฝึกไปกับลาล่าก็มองข้ามเซลลูไลท์ลาล่าไปนะคะ มองไปทางทะเลข้างหลังนู้นเลยนะคะ โอเคค่ะ พนมมือขึ้นที่กลางอกนะคะ ให้ขอบคุณตัวเองนะคะ แล้วก็นึกถึงครูสอนโยคะทุกท่านนะคะ รวมถึงครูของลาลาด้วยเนาะ ก้มหน้าลงเล็กน้อย ใช้หัวแม่มือจรดที่หว่างคิ้วค่ะ นามัสเตนะคะ หกวันแล้วนะคะ โอ้โห เกือบจะอัดวิดีโอไม่ครบ เพราะว่า ไม่รู้เพื่อนๆน่าจะมองไม่เห็นแต่ว่าฝนปรอยอยู่นะคะ เอาเป็นว่า Morning Yoga seven days ของลาล่าเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้อะไร บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นท่าที่ยากมาก แล้วก็เป็นท่าที่ลาล่าเคยฝึกแล้วทั้งนั้น แต่ท่าพวกนี้ ถ้าเราทำทุกวัน มีผลดีแน่นอนค่ะ เพราะลาล่าก็ทำอยู่ อย่างตอนที่ นั่งเครื่องมาใช่ไหมคะ จากฝรั่งเศส มาที่มาลดีฟเนี่ยต้องไปหยุดที่โดฮาก่อนหกชั่วโมง วัก แวะพักเครื่องอีกชั่วโมงครึ่ง แล้วก็อีกสี่ชั่วโมงมาที่นี่นะคะ แค่ลาล่ารู้สึกเมื่อยๆตึงๆอ่ะ แล้วก็ ทำโยคะที่เป็นชุด เจ็ตเล็กเนี่ยค่ะ แค่นั้นเองค่ะ ขยับอยู่วันสองวันก็รู้สึกว่าไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ตึงเลยค่ะ สบายตัวมากนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกให้เป็นนิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันที่ดีนะคะ ทำเหมือนเวลาเรากินข้าวอ่ะ ทำเหมือนเวลาเราคุยโทรศัพท์กับผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะดีต่อจิตต่อใจแล้วก็ดีกับร่างกายตัวเองด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ลาล่าก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บางคลิปวิวเยอะมากค่ะ เพื่อนๆลืมกดไลค์ตลอดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ โอ้ สามีว่ายน้ำอยู่นะคะ หายไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยกลับเรือลำนั้นไปแล้วค่ะ <laughs>